สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องราวของความ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกหรือไม่นะคะ แต่แปลกหรือไม่ อ้าว เดี๋ยวจะเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนกันแล้วกัน FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของ เห็นบอสโจเพิ่นแชร์โพสต์มาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า ขอบคุณอาจารย์สอนะคะพี่น้อง อันนี้ต้องขออนุญาตหยิบยกมาอ่านเลยนะคะพี่น้อง ขอบคุณอาจารย์สอที่ทักทายมา ประสานมาจ้างนะครับ ว่าซั่นประมาณนั้นนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็แล้วกันนะคะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้ยินเรื่องราวที่อาจจะบ่ประทับใจพ่อๆ แม่ๆ FC นะคะ สำหรับอาจารย์สอนะคะพี่น้อง อาจารย์สอ สัญลักษณ์ ดอนศรีนะคะพี่น้อง แอดเพนเองขอหยิบยก เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ อาจารย์สอเพิ่นเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังเด้พี่น้อง เพิ่นแต่งให้น้องลำไยก็หลายเพลง แต่งให้หลายผู้หลายคนนะคะพี่น้อง แอดเพนเองอาจจะบ่ได้หยิบยกมาในส่วนที่เป็นประวัติของท่านนะคะ แต่เพิ่นมา เพิ่นบอกว่าจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นโพสต์มาว่าวันที่ 10 มีนาคม 68 มกรา กุมภา มีนา เดือนฮื้อนะคะพี่น้องเนาะ เดือนมีนาคมวันที่ 10 เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ของปีนี้ละนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง จะไปทำการอยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านผมประมาณนั้นนะคะพี่น้อง บ้านอาจารย์สัญลักษณ์ ดอนศรีนะคะ อยู่ที่สนามโรงเรียนตำบลสี่เหลี่ยมนะคะ อำเภอประโคนชัยนะคะ อาจารย์สอ แล้วก็มีร่วมกับเสี่ยตูนะคะพี่น้อง แล้วก็เสี่ยโทนนะคะ บอสโจจัดให้ประมาณนั้นนะคะ แฮชแท็กบ้านอาจารย์สอเองนะคะพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องได้เห็นโพสต์นี้ ลองมาคิดเบิ่งคักๆ เด้อพี่น้อง อาจารย์สอ เพิ่นเองแต่งเพลงให้ศิลปินบ่รู้กี่วงต่อกี่วงเด้พี่น้อง แต่พอบอกว่าเป็นงานบ้านเพิ่นเอง เพิ่นเป็นหยังคือเลือกเอาสาวน้อย พี่น้องลองมาคิดตรงนี้นะคะ ถ้าบ่เห็นพ้องต้องกัน ถ้าบ่เห็นใช่ คงไม่ใช่ แม่นบ่พี่น้อง ไม่เห็นใช่คงไม่ใช่ ณ ตรงนี้ต้องถือว่าใช่ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ไม่เห็นใช่ ก็คงไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ถ้าบ่เห็นว่าใช่หรือชอบ ก็คงจะไม่ใช่ แม่นบ่ล่ะ นั่นแสดงว่ามันใช่ ใช่หรือไม่ แสดงว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับการขนานนามมาตั้งแต่โดนยาวนานแล้ว แม่นบ่คะ บ่ว่าไผๆ นะคะพี่น้อง อันนี้ต้องบอกว่า ถ้ามาเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้บอกว่ามีโอกาสที่คนสิจดจำได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวแอดเพนเองก็บ่ได้ฮู้จักอาจารย์สอนะคะพี่น้อง แต่พออาจารย์สอเพิ่นได้มาโพสต์ถึงอีหล่าน้อย บ่ว่าจะด้วยประการใดนะคะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้หลายผู้หลายคนได้ฮู้จักอาจารย์สอนะคะ แต่บ่ได้หมายความว่าเพิ่นโพสต์ดีหรือบ่ดี ตรงนั้นเฮาบ่ไปเว้าถึงนะคะ แต่เฮ็ดให้คนได้ฮู้จัก ไปๆ มาๆ คนฮู้จักอาจารย์สอนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะรู้จักในทางใด แต่สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้นะคะพี่น้อง ขอหยิบยกในการเพิ่นมาสนับสนุนสาวน้อย นั่นหมายความว่าเป็นเรื่องราวที่โอเคแล้ว เป็นเรื่องราวที่ตกลงปลงใจแล้ว แม่นบ่คะพี่น้อง งานหนึ่งงานหนึ่งนี่บอกว่าปีหนึ่งจั่งค่อยสิได้จัดงานหนึ่ง หรือ 2-3 ปี หรือกี่ปีเด้อพี่น้อง ค่อยสิได้จัด ค่อยสิมาลงตัวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังบ่ทันได้เห็นว่าอาจารย์สอหรือว่ากลุ่มทีมนะคะพี่น้อง เพิ่นได้มาว่าจ้างสาวน้อยแม้แต่ครั้งเดียว แม่นบ่คะพี่น้อง หรือว่ามีนะคะ แอดเพนเองก็บ่รู้ย้อนหลัง แต่บอกว่า 2 ปีนะคะ ที่ผ่านมานี่ก็ยังบ่รู้ว่านะคะ ตั้งแต่อีหล่าน้อยเข้ามาอยู่คือเต็ม 2 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าอาจารย์สอเพิ่นได้มาว่าจ้างไปลงบ้านเพิ่นหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าเพิ่นได้มาเคยมาจ้างก็บอก ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษสุดสำหรับปีนี้ก็แล้วกัน พิเศษสุดสำหรับวันที่ 10 มีนาคม 68 นะคะพี่น้อง ทำไมยังไง เพิ่นว่าจ้างไว้แต่โดนส่ำใดแล้ว เพิ่นได้มาโพสต์บอกว่าวันที่ 10 มีนาคม 68 จะไปทำการแสดงอยู่ที่สนามโรงเรียน บ้านของอาจารย์สอเองนะคะพี่น้อง นั่นก็คือโรงเรียนบ้านอะไร บ้านอะไรไม่ได้บอกนะคะพี่น้อง แต่ว่าเป็นตำบลสี่เหลี่ยม นั่นหมายความว่าเป็นงานของตำบล เมิดตำบล เมิดเวิ้งอำเภอนั่น เมิดจังหวัดนั่น อาจจะมาโฮมอยู่หั่นก็ได้นะคะพี่น้อง แต่ก็มีหลายผู้หลายคนคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ก็เห็นจะมีคอมเมนต์ที่ดีๆ ทั้งนั้นแหละนะคะพี่น้องเนาะ ก็จะยกตัวอย่างให้เห็นว่ามีหนึ่งคอมเมนต์ว่าอยากไปเบิ่งเด้ ว่าซั่น เห็นไหมคะ นี่คือบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของถ้าเป็นสาวน้อย ไผไผก็อยากไปเบิ่งนะคะพี่น้อง อีหลี เพราะแอดเพนเองก็ได้ลงไปหลายคลิปแล้วว่าความอลังการคือหยังจั่งใด ว่างมาแสดงอุดรเมื่อล่าสุด ที่แอดเพนได้ไปเบิ่งก็คืออยู่ที่เต็นท์มังกรนะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งได้ว่ามาแสดงอุดรเป็นจั่งใดนะคะ ไปเบิ่งเป็นออเดิร์ฟก่อน ไปเบิ่งเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะพี่น้อง ว่าคำว่าอยากไปเบิ่งเด้นี่ สุดๆ แล้วยังนะคะพี่น้อง และไม่ได้หมายความว่ามีผู้เดียวที่อยากจะใช้คำนี้นะคะพี่น้อง แอดเพนเองจะหยิบยกมาเป็นตัวอย่างนะคะพี่น้อง ในกรณีที่เป็นอาจารย์สอโพสต์นะคะพี่น้อง ก็คือจะมีคนเข้าไปคอมเมนต์หลากหลาย แต่ก็ด้วยความว่าอยากไปอยากเห็นนะคะ ยินดีด้วยสารพัดนะคะพี่น้อง ถ้าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าเป็นอีหล่าน้อยไป แน่นอนว่าอันเนี้ยนะคะพี่น้อง ซุมื้อนี้ต้องบอกว่าใช้คำว่าโคตรละอาญะนะคะพี่น้อง ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มาชมกันเยอะๆ นะครับ ว่าซั่นนะคะพี่น้อง นี่ก็คงจะเป็นในฝ่ายของคณะผู้จัดนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็อยากจะเชิญชวนซอยกันนะคะพี่น้อง มาชมกันเยอะๆ นะครับ แน่นอนถ้าเป็นสาวน้อย เขาไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าใครจ้าง อีหลีอาจารย์สอสำบายใจได้นะคะพี่น้อง เต็มแน่นอนนะคะ ส่วนอีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ขอหยิบยกมาหน่อยนึง หยอกๆ นะคะพี่น้อง ถือว่าหยอกๆ ก็แล้วกัน สังกะสีว่าง ฮ่าฮ่า ว่าซั่น ความหมาย นี่ก็อาจสิเป็นผู้หนึ่งที่มีความรู้สึกว่าจะเคืองๆ อาจารย์ได้จักหน่อย แต่อาจารย์สำบายใจได้เลยพี่น้อง อีหลี ฝากบอกอาจารย์เลยว่าถ้าเป็นสาวน้อยอยู่ไสกะอาญะ บ่ต้องห่วงนะคะ ถือว่าขอบคุณอาจารย์สอที่เลือกเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหยังคนระดับอาจารย์สอนะคะ เพิ่นเป็นหยังคือเลือกอีหล่าน้อย เพิ่นเป็นหยังคือเลือกเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมทีมของเพิ่นนะคะพี่น้อง ตรงนี้ต้องมีน่าคิดนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วแสดงว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีดีแม่นบ่คะพี่น้อง ยินดีกับบอสโจกับอีหล่าน้อยไว้เลยนะคะพี่น้อง ตามนั้นนะคะพี่น้อง วันที่ 10 มีนาคม 68 เด้อ อยู่บ้านอาจารย์สอ สัญลักษณ์ดอนศรีนะคะพี่น้อง กล่าวว่าขอบคุณสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะคะพี่น้องนะคะ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้า ถ้ายังบ่กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ จ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ.
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ